สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 นะครับ เวลาประมาณ 6 โมงเช้านะครับ เรามาดูสภาพทั่วๆไปหลังน้ำท่วมนะครับ ก็ลดลงบ้างพอสมควรระดับหนึ่งนะครับ ซากความเสียหายไว้นะครับ เห็นแล้วก็เจ็บช้ำใจพอสมควร เอาใจช่วยทุกท่านทุกคนนะครับที่ประสบอุทกภัยครั้งนี้นะครับ ขอให้มีพลังใจสู้นะครับ ให้ผ่านพ้นไปด้วยเร็วนะครับ วันนี้ก็สรุปว่านะครับถนนเส้นทางอำเภอวารินไปอุบลนะครับ ทางด้านสะพาน 6 รอบเฉลิมพระชนมพรรษากับสะพาน 100 ปีสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ ก็ผ่านไปได้ช่วงนี้นะครับ บ้านกุดปลาขาวเนาะชุมชนกุดปลาขาว 9 พฤศจิกายน 2565 เวลา6โมง15 นาทีนะครับ สภาพนะครับดูรอยน้ำนะครับบนหลังคาตอนนี้ลดลงไปแต่ยังเหลือซากแห่งความเสียหายนะครับน่าเห็นใจมากนะครับเอาวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 เวลา 6:20 นาทีโดยประมาณนะครับทำรถนะเนาะครับเนาะแต่ว่าเขารถช้าเหลือเกินท่วมขังนี่สภาพของความเสียหายเห็นยอดอยู่นั่นคือวัดเสนาวงศ์วัดท่าบงมังมีตลาดฮักยิ่งมูลนะครับเนาะยังท่วมอยู่แต่ระดับน้ำเป็นระดับเดียวกันทั้งในแม่น้ำมูลกับที่ท่วมขังสภาพความเสียหายสวัสดีครับกันน้ำระดับน้ำใต้สะพานมูลกันมันมาเบิ่งเปรียบเทียบกับที่ตลาดนะครับ กัน เหลืองๆ คือกันน้ำนะครับ ตลาดใหญ่ สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ มีน้ำท่วมถึง ประมาณนี้คือความสูงของน้ำ